이렇게 편해야 된다고 생각을 하는데 굉장히 편하고 발에 무리가 안 가게 도와주는 것 같고 또 무엇보다 실용적이고 예쁜 것 같습니다.
ก็อย่างแรกเลยผมคิดว่ารองเท้าเนี่ยเวลาใส่แล้วจะต้องเดินสบายซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเดินสบายมากๆนะครับแล้วก็สวยด้วยดีไซน์
ครับ แต่ความรู้สึกของแฟนๆมีอย่างเดียวก็คือเวลาคุณชาอึนอูใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้วเป็นไงฮะ หล่อมากเท่มาก ใช่ไหมฮะทุกคน ทุกคนบอกว่าคุณใส่แล้วหล่อมากครับคุณชาอึนอู นี่นอกจากความหล่อที่เราจะได้เห็นกันตรงนี้แล้วมีใครได้รับชมภาพยนตร์โฆษณาแล้วหรือยังครับรับชมยังฮะ ที่คุณชาอึนอูพุ่งตัวออกจากกระจกออกมาเท่มากๆคุณชาอึนอูฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง
네, 그게 그날 촬영의 마지막 컷이었는데 그게 늦은 밤이었어요. 근데 이제 유리를 깨는 거니까 준비도 많이 걸리고 그런데 그거를 잘하면 모두가 좋은 거고 잘 못하면 세팅하는데 또 오래 굉장히 시간이 필요로 한 씬이었기 때문에 그냥 눈 딱 감고 열심히 했는데 다행히 잘 나와서 한 번에 오케이를 해주셔가지고 덕분에 광고도 너무 잘 나왔던 것 같습니다.
ก็เอาจริงๆเล่าก่อนเลยว่าวันนั้นนะคะเป็นซีนที่ถ่ายเป็นฉากสุดท้ายเลยของวันแล้วก็มันเป็นซีนที่จะต้องมีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะมากด้วยผมก็เลยคิดในใจว่าถ้าเกิดว่าผมทำผ่านเนี่ยก็จะดีต่อทุกคนแต่ถ้าผมทำไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องมานั่งเซตกันใหม่อีกก็เลยแบบว่าฮึบแล้วก็พยายามทำให้มันผ่านไปใน take เดียวแล้วก็โชคดีมากๆที่ take เดียวแล้วก็ผ่านมาเลยแล้วก็โฆษณาก็ออกมาได้สวยมากๆเลยครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ไม่ได้ง่ายๆเลยในการถ่ายทำแต่คุณชาอึนอูสามารถทำได้ในเทคเดียวพุ่งทะลุกระจกออกมาเลยผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่นักร้องฮะแต่เขายังเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับในเรื่องฝีมือด้วยปรบมือกับคุณชาอึนอูหน่อยได้ไหมครับทุกคน
조금 무서웠어요.
แอบกลัวนิดนึงเหมือนกันครับตอนถ่าย
ครับน่ากลัวใช่ไหมฮะแต่ทุกอย่างก็ออกมาแล้วดีมากหล่อมากใช่ไหมฮะ ใช่ คุณชาอึนอูฮะหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างครับ
아, 네, 제가 얼마 전에 핀란드라는 나라로 이제 동료 배우 선배님들이랑 뭐 친구랑 같이 예능 촬영을 다녀왔는데 그게 이제 활동을 곧 할 것 같고 또 내년에 뭐 가수로도 또 배우로도 많은 걸 보여드릴 예정입니다.
ก็ไม่นานมานี้ผมมีโอกาสได้ไปประเทศฟินแลนด์มานะครับแล้วก็ถ่ายวาไรตี้กับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนักแสดงนะครับแล้วก็ใกล้จะฉายแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือในปีหน้าเนี่ยก็กำลังเตรียมผลงานทั้งในฐานะนักแสดงแล้วก็ในฐานะนักร้องด้วยนะคะฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ
รอไหมครับ รอไหมฮะ แฟนๆ ทุกคนรอคอยทุกผลงานของคุณชาอึนอู ออกมาเถอะฮะ พร้อมดูเสมอ ครับ
Oh, one more time.
อ่ะส่งเสียงมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแฟนๆ บอกว่าออกผลงานมาได้ตลอดเลย พร้อม support คุณชาอึนอูเสมอเลยครับ
어, 자주 오겠습니다.
ได้เลยครับเดี๋ยวจะออกผลงานให้ดูกันบ่อยๆนะคะ
ครับนะฮะเอาล่ะ ถึงตอนนี้แล้วแฟนๆ มากันเยอะมาก อยากจะมีอะไรฝากกับแฟนๆ บ้างทั้งผลงานรวมถึงการได้เป็น brand ambassador ของ Skechers ครับ
이렇게.